สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง ไปเที่ยวคาเฟ่แมวที่เปิดใหม่กัน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย นี่คุณน้ำทิพย์ ว่าไงว่าไง ว่าไงคะแม่ เอ้ย แม่ได้ยินข่าวมาว่า ข่าวอะไรคะแม่ น่ากลัวหรือเปล่า ไม่น่ากลัวเลยจ้ะ แม่ได้ยินข่าวมาว่า มีร้านคาเฟ่แมวมาเปิดใหม่ใกล้ๆบ้านเราอะ เราไปเล่นกับแมวกันดีไหมจ๊ะ โหคุณก็รู้ว่าผมไม่ชอบแมวอะแต่แมวที่นั่นน่ารักทุกตัวเลยนะคุณเหรอ ใช่ ไปนะไปนะนะพ่อนะพวกเราอยากไปนะคะนะคะนะคะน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 ะ ไปก็ไป งั้นถ้าจะไปก็เดินไปเลยเดินนำหน้าไปเลย เย้พ่อใจดีที่สุดเลยคุณใจดีที่สุดเลยไปลงไปกันล่างกันเลยไปกันไปกัน เขาบอกว่าเพิ่งเปิดใหม่คนไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยรู้จักแต่ฉันเห็นนะ คุณนั้นคุณก็ขับเลยนะ โหคุณเป็นพ่อนะคุณก็ต้องเสียสละ คุณก็ต้องแบบเสียสละให้ผู้ชายขับไงให้คุณขับไง ก็ผมเสียสละให้คุณขับไง เฮ้ยก็ได้ก็ได้อยากไปก็ต้องขับเองเหรอตัวช่วยไม่ได้ เดี๋ยวคุณไปเห็นแมวที่นั่นน่ะคุณจะติดใจเพราะว่ามันน่ารักมาก หล่อแม่อยากเห็นจังอ่ะนี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว บอกแล้วใกล้ๆบ้านเราเลย เนี่ยหนูอยากได้ทรงผมใหม่อ่ะแม่ นี่อ่ะดูดิทรงผมเดิมๆอ่ะน่าเบื่ออยากได้ทรงผมใหม่มัดจุกมัดแกะบ้างว่าเลยซากุระจะรับอัปเดตให้เด็กน้อยมีผมบ้างนะมีผมทรงอื่นบ้างนะ นั่นสิแม่ก็งงเหมือนกันแล้วไปจอดตรงไหนดีข้างบนเลยไหมนี่ข้างบนข้างบนมีที่จอดอยู่ อึบอึบอึบ โอ้โห นี่ผมสอนคุณจอดรถเหรอเนี่ย นี่อย่าเพิ่งตัดสินใจสิเดี๋ยวก็ตรงเองแหละ นี่ไง ลงมาดูว่าตรงไหม ตรงเดะเก่งมากเลยคุณโอ้โห ฉันชอบ feel แบบนี้มากเลยอะหนูก็ชอบเหมือนกันค่ะแม่ feel แบบเนี้ยชอบชอบ เป็นแบบสไตล์มินิมอลแหวะ แคสเมียวซากุระ เมียวซากุระโหล โอ้ยสวยมากเลยอะนี่ไงบ้านแมว ไปเข้าไปกันเลย โว้ย เฮ้ยน่ารักจ ง แม่แมวมีแต่ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะ โอ้ยน่ารักมากตัวสีขาวฉันชอบ คุณดูสิน่ารักไหม น่ารักมากเลยครับหุยน่ารักจริงๆ ฉันซื้อแมวดีกว่าซื้ออาหารเปียกซื้ออาหารให้แมวกินดีกว่านี้เลย อ่ะฉันให้แกกินนะ อร่อยไหม แมวมีแต่ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะฉันชอบจัง ฉันบอกแล้วไงว่าคุณมาที่นี่คุณจะติดใจเองอ่ะ เอ้า แมวหาย คุณลูกค้า ขอโทษนะคะฉันทำแมวคุณออกจากร้านไปอะค่ะ นี่ไง ขอโทษนะเจ้าแมว เอา ดูสิท่าวงท่าวิ่งน่ารักมาก อย่ากัดกันนะอย่ากัดกันนะ เอ้าไปยืนตรงนั้นได้ไงล่ะทีนี้อะ ไหนฉันขออุ้มหน่อยมา กินอะไรดีนะนี่ไงคาเฟ่แมวนั่งจิบชาก็ได้ เฮ้ยแมวน่ารักมากเลยเมียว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 น่ารักจริงๆอ่ะพ่อ เพิ่งรู้ว่าแมวมันน่ารักขนาดนี้อยากเล่นบ้านแมวจังเลยแฮะ <laughs> เล่นได้ไหมเนาะ แม่กินอะไรอ่ะไม่เล่นกับแมวเหรอด้วยดูดิแมวเขาไล่วิ่งไล่จับกันด้วย ขออุ้มหน่อยนะ อุ้มได้ไหมอุ้ยชอบตัวนี้มากเลยชอบตาสีเขียวอ่ะมันเบนเทนเลยแม่ดูดิน่ารักไหม น่ารักมาก อุ้ยคาเฟ่แมวนี่น่ารักจริงๆเลยแฮะ ชอบตัวนี้จัง สีขนสวยดีดิวิ่งมาหาเราด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ เจ้าของก็น่ารักฉันพนักงานค่ะ เมียคุณน่ารักกว่านะคะ หยอกเล่นครับ ไหนคุณบอกจะมาเล่นกับแมวไงฉันเล่นเสร็จแล้วฉันเหนื่อยอุ้ยดูดิมันตะคบด้วยอะดูดิมันวิ่งตามด้วยอะ เอ็นดูจังคุณน่ารักมาก น่ารักจริงๆนี่วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วมันมาทางนี้มันมาทางนี้มาทางนี้แล้ววิ่งไหมวิ่งไหมวิ่งไหม ตัวนี้เครียดมากเลยอะ ตบมาเลยตบหนูเลยตบหนูเลยตบยังนี่ไง <laughs> น่ารักจริงแมวน่ารักมากนี่คุณพรุ่งนี้พาฉันมาคาเฟ่แมวอีกได้ไหมคะ บ้าเหรอคุณ ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมอะฉันอยากมาเล่นกับแมวทุกวันเลย โอเคโอเค ยอมก็ได้ แมวที่น่ารักจริง ของแท้แท้หวานน่ารักเกินปุยมุย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไหนๆ ใครอัปเดตเกมซากุระแล้วบ้าง อันนี้เป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะคะทุกคน น่ารักมาก อัปเดตล่าสุด มีคาเฟ่แมว มีชุดหุ่นยนต์ มีชุด costume อีก 6 ชุดแน่ๆ น่ารักมากเลยค่ะทุกคน มีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย สามารถเปลี่ยนปีก เปลี่ยนหางในเกมได้แล้วนะคะ นี่เลยทุกคนนี่ เปลี่ยนได้เลยนี่ นี่หางขึ้นมาแล้ว ส่วนชุดนะคะทุกคนเป็นชุดผู้หญิงนะคะ 6 ชุดเลยค่ะ ผู้ชายก็ 6 ชุดเหมือนกันค่ะ นี่ ชุดแรกนะทุกคนก็จะเป็นชุดนี้ ชุดหุ่นยนต์ค่ะ สวยมาก เท่สุดๆไปเลย เอาไว้ออกรบนะคะทุกคน ชุดที่สอง ชุดนี้ ชุดน่ารักมากเลยทุกคนเหมือนชุดแบบ เป็นชุดคุณคุมท้องอ่ะทุกคนจริงไหมน่ารักน่ารัก ชุดนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคน ส่วนเขาชอบ3ชุดนี้ นี่ชุดที่1เหมือนเชียร์ลีดเดอร์โรงเรียนเลยทุกคนน่ารักมาก ส่วนชุดที่2ทุกคนนี่เป็นชุดแบบลูกคุณหนูคุณหนูนิดนิดนึงอ่ะทุกคน ส่วนชุดนี้นะคะเหมือนแบบ ชุด ทหารเลยอ่ะ กัปตันเรือหญิง นี่น่ารักฝุดๆสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะทุกคนนี่เปลี่ยนสีได้ทุกชุดเลย ชุดนี้เป็นแจ็คเก็ตแขนยาว นี่กระโปรงก็มี ส่วนชุดผู้ชายไปดูชุดผู้ชายกันเลยค่ะ ชุดผู้ชายนะคะทุกคนเหมือนกันเลยค่ะ ผู้หญิง6ชุดผู้ชาย6ชุดเหมือนกัน แต่ชุดเด็กไม่มีนะทุกคนเสียใจมากอยากให้มีชุดเด็กมากเลยอะ ชุดนี้นี่ชุดหุ่นยนต์เหมือนกันเลยทุกคนดูสิเท่มากๆเลยอะ ต่อไปนะคะชุดนี้ เท่เท่เท่ เท่มากเลยที่รัก นี่ ชุดนี้ก็เท่เหมือนกันนะทุกคนต่อไปชุดที่2ชุดนี้แบบเป็นคนแบบเรียบง่ายๆอะเรียบๆง่ายๆเลยประมาณเนี้ย นี่ชุดนี้แบบเหมือนแบดบอยทุกคนเวลาเขาเต้นอะไรนะที่เขาแบบเอาไว้หมุนๆตัว แต่ชอบชุดนี้ที่สุดแล้ว เนี่ยมีแว่นด้วย โคตรเท่เลยทุกคน อุ้ยแบบอัปเดตแบบครั้งนี้แบบสุดจริงๆอะเสื้อสวยมากแต่เสียดายไม่มีชุดเด็กอะทุกคนถ้าเกิดมีชุดเด็กอะมันจะดีมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะนี่ชุดนี้เลย ใครยังไม่ได้ไปอัปเดตซากุระไปอัปเดตเลยนะคะทุกคน คาเฟ่แมวแบบมีแต่แมวน่ารักมากๆเลยค่ะ ไปอัปเดตกันนะคะ คลิปนี้ขอจบลงไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย